ครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ พบกันในคลิปรายวิชาเทคโนโลยีนะครับ วิทยาการคำนวณในชั้นระดับประถมศึกษาปีที่สอง นะครับ นะครับ ชื่อหน่วยในการเรียนรู้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ การใช้ซอฟต์แวร์ ในการทำงาน นะครับ หัวข้อที่เราจะเรียนใน คลิปนี้นะครับ ก็คือยังอยู่ในหัวข้อโปรแกรมนำเสนอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชี้วัดกันนะครับป สองทับสาม ใช้เทคโนโลยีในการสร้างจัดหมวดหมู่ ค้นหาจัดเก็บเรียกใช้ข้อมูลตามวัตถุประสงค์นะครับ และจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ อธิบายเกี่ยวกับโปรแกรมนำเสนอ ข้อ สอง ใช้งานโปรแกรม Microsoft Office PowerPoint นะครับ สาม เห็นประโยชน์ของการใช้โปรแกรมนำเสนอในการนำเสนองาน นะครับ เอาละครับ นักเรียนครับ ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ครูได้มี มอบหมายให้เราไปทำภารกิจนะครับ หนึ่งชิ้นนะครับ ก็คือให้ นักเรียน ไปทำการดาวน์โหลดโปรแกรม หรือว่าแอปพลิเคชัน PowerPoint นะครับ แล้วมาติดตั้ง ลงบนโทรศัพท์ตัวเองใช่ไหมครับ ก็ ทุกคนติดตั้งกันพร้อมแล้วนะครับ และในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเปิดดูตัวโปรแกรมนะครับ หรือว่าตัวแอปพลิเคชันนั้นนะครับ มาดูส่วนประกอบของโปรแกรม นะครับ หรือส่วนประกอบของแอปพลิเคชันนั้นนะครับ ว่าจะมีเมนูอะไรบ้าง มีเครื่องมือใช้ยังไงบ้าง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในคลิปนี้ นะครับ เอาละครับ ตัดไปยังหน้าจอมือถือเลยครับ ไปดูพร้อมกันเลย ครับผม
<coughs> ครับนักเรียนครับ เราตัดมาที่ หน้าจอโทรศัพท์ นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรกเลยให้นักเรียน เอ่ อ เลื่อนหาตัวโปรแกรม หรือแอปพลิเคชัน PowerPoint นะครับ ที่นักเรียนติดตั้งนะครับ ดูว่าอยู่ ตรงตำแหน่งไหนนะครับ ของครูนะครับ ก็จะอยู่ ที่หน้านี้นะครับ ของพวกเราเจอกันหรือยัง นะครับ เอาละครับ เมื่อ เจอแล้วนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปเลย เมื่อกด เข้ามาแล้วนะครับ จะขึ้น หน้าต่างว่างๆแบบนี้นะครับ จะขึ้นแบบนี้หน้าต่างว่างๆ จะขึ้น อย่างนี้นะครับ บาง คนนะครับอาจจะ ขึ้นว่า ให้ลงชื่อเข้าใช้ นะครับ ก็ไม่ไม่ต้องไปลงชื่ออะไรนะครับบางคนกดเข้ามาแล้ว ก็มีให้เลือกเอ่อระดับ <coughs> เป็นแพลตินัมอะไรเสียตังค์เรากดข้ามไปเลยนะครับกดข้ามไปเลย นะครับให้ขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ สำคัญนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจอันอื่นนะครับ สนใจเฉพาะแค่ว่า ของเรา มายังหน้าจอที่มี เอ่อเครื่องหมาย บวก ตรงมุมบนด้านขวา ด้านขวามือหรือเปล่า นะครับ มีไหม นะครับ เอาละครับ เมื่อ ทุกคนอยู่หน้าจอนี้แล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวครูจะอธิบาย ทีละ ตัวก่อนว่า เอ่อบางอันนี้ทำความเข้าใจก่อนนะครับของครูเคยผ่านการใช้งานมาแล้วก็เลย มีพวกงานอะไรแบบนี้นะครับของพวกเรา ของนักเรียนบางคนยังไม่ ได้เริ่มทำงานอะไรเลยนะครับก็จะปีว่างเปล่าแล้วก็อาจจะมีลงชื่อเข้าใช้นะครับฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจมันก่อนนะครับ เราสนใจแค่ว่า ให้มีเครื่องหมายบวก ตรงมุม บนด้านขวาก็พอนะครับ เอาละครับทีนี้อธิบายก่อนนะครับ ตัวแรกเลยที่ครูจะอธิบายนะครับ รูปเพชร เป็นรูปเพชรนะครับนั่นหมายถึง ให้เราอัปเกรดโปรแกรมของเรานะครับ ให้มันมีฟังก์ชัน อื่นๆเพิ่มขึ้นมานะครับแต่ นะครับ เมื่อเรา กดเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะ สอบถามเราว่าคุณจะเอาฟังก์ชันแบบนี้หรือเปล่ามันก็จะเสียเงินนะครับ <coughs> มันก็จะเสียเงินยกระดับเป็นพรีเมียมอะไรแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจมัน นะครับข้ามไปเลย ทีนี้ตัวต่อไปนะครับที่ครูจะ แนะนำก็คือ รูปแว่นขยายนะครับ รูปแว่นขยายนี้มีไว้ทำอะไรนะครับไว้สำหรับค้นหางาน นะครับงานในกรณีที่มีงานอยู่ ในเครื่องเรานะครับที่ใช้โปรแกรม อยู่จำนวนมากนะครับแต่ไม่รู้ว่าเราเก็บงานไว้ตรงไหนหาไม่เจอเราก็ใช้ ตัวแว่นขยายเนี่ยกด แล้วก็ไปค้นหาพิมพ์ชื่อค้นหานะครับ เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ ตัวต่อไปนะครับ เครื่องหมายบวก เครื่องหมายบวกหมายถึงอะไรนะครับ เครื่องหมายบวกหมายถึง เริ่มสร้างงาน ชิ้นใหม่นะครับ งานใหม่นะครับ เริ่มสร้างงานชิ้นใหม่งานใหม่ นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมากดมันนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างล่างก่อนนะครับ มาดูตัวข้างล่าง ตัวข้างล่าง ก็คือ เอ่อรูปนาฬิกานะครับ ล่าสุดเห็นไหมครับ มันมันคือหมายความว่าอะไร มันคือประวัตินะครับในการทำงานชิ้นนั้นนะครับ จะบอก วันเดือนปีในการ ทำงานชิ้นนั้นนะครับ ต่อมา ต่อมาก็คือ แชร์ใช่ไหมครับ แชร์ก็คืองานที่เพื่อนเอ่อ ถูกถูกเพื่อนแชร์มานะครับ เป็นงานที่เพื่อนส่งมาให้เรานะครับ แต่ทีนี้ตัวต่อไปก็คือเปิดใช่ไหมครับ เป็นแฟ้มก็คือเปิดงานจากแหล่ง เก็บข้อมูลข้อมูลอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะ กดเข้าไปเห็นไหมครับ มันก็จะมีแชร์กับฉัน เอ่อไปเปิดจากงานที่อยู่ใน OneDrive นะครับ อันนี้ก็คือ มันจะลึกลงไปเปิดงานที่อยู่ในอุปกรณ์นี้ เรียกดู Google Drive อะไรต่างๆ นานาระบบคลาวด์นะครับ อันนี้เราข้ามไปก่อนนะครับ เรา ไม่ต้องไปสนใจมันก่อน เพราะว่าอันนี้มัน ยังไม่ถึง นะครับ ยังไม่ถึงขั้นเรียนรู้ก่อนนะครับ เอาละครับ ทีนี้ เราจะมาเริ่ม เริ่มทำนะครับ เริ่มทำดูนะครับว่าจะเป็นยังไง อ่า เครื่องหมายบวกครับ กด กดเครื่องหมายบวกนะครับ ที่อยู่ ด้านบนมุมขวา มุมขวามือ นะครับ มุมขวามือ ให้เรา กดเข้าไปเลยครับ กดบวกไปเลย หลังจากกดใช่ไหมครับ จะมี แบบให้เลือกนะครับ ก็จะเป็นแบบพื้นหลังให้เราเลือก ก็เยอะแยะเลยนะครับ จะมี ให้เราเลือกยินดีต้อนรับแกลเลอรี่มั่งเป็นกล่องมั่ง กล่องไม้มั่งนะครับ อ้างอิงเบอร์ลินห้องฟ้า อันนี้คือแบบพื้นหลังนะครับ ที่โปรแกรม สร้างมาให้เรานะครับ สร้างมาให้เรา นะครับ เราจะเลือกแบบไหนก็ได้ นะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับ เราครูจะให้ เราเลือก เหมือนกันก่อนนะครับ เพื่อง่ายต่อการเรียนรู้ก่อนนะครับ ก็คือ เลือกแบบ อันบนเลยครับ ก็คือ งานนำ เสนอเปล่า นะครับ งานนำเสนอเปล่า ครับ เมื่อเห็นแล้วกดเข้าไปเลยครับ ปั๊บ กดเข้าไปเลย อ้าวมันก็มี หน้าต่างขึ้นมา ลองใช้มุมมองเขาโครงโครงเขา เขาร่างตัวอย่างนะครับอ่านเสร็จแล้วเราก็บอก ไม่ล่ะขอบคุณนะครับกดคำว่า ไม่ล่ะขอบคุณนะครับ ไม่ล่ะขอบคุณเอากดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไป อ่ามันก็ขึ้น มา เป็น หน้าต่างอย่างนี้นะครับถ้าของใครมีข้อความนะครับมีข้อความขึ้นมา บริเวณ ด้านบนตรงนี้นะครับถ้าของใครมีข้อความ มาก็อ่าน ก็อ่านแล้วก็กดเข้าใจแล้วนะครับกดเข้าไปเลยนะครับกดเข้าใจแล้ว นะครับทีนี้คุณจะ มาบอกส่วนประกอบของโปรแกรมนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างเครื่องมือที่ใช้ส่วนใหญ่ที่ใช้เครื่องมือกัน มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ <coughs> ตัวแรกเลยเครื่องมือตัวแรกเลยนะครับ อยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบนก็คือ เอ่อ ตัว A กับ คล้ายๆปากกานะครับ ก็คือ เกี่ยวกับการ ตกแต่งนักเรียนลองกดเข้าไปเลยนะครับ นะครับเมื่อเรากดนะครับเกี่ยวกับเอ่อพวก ตกแต่งฟอนต์ตกแต่งตัวอักษรสีตัวอักษร จัดรูปแบบต่างๆนะครับเลื่อนสามารถเลื่อน เลื่อนข้างล่างได้นะครับ สามารถ เอามือ เลื่อนนะครับขึ้นลงได้นะครับในบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นลงนะครับ อันนี้ ตัว A นะครับแล้วก็มีปากกานะครับ ก็เกี่ยวกับการตกแต่งนะครับทีนี้ กด แบ็กกลับไปเอามาดูตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นแว่นขยาย ใช่ไหมครับ เป็นแว่นขยาย ครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับเป็นการนำเสนอ สไลด์ การนำเสนองานของเราให้เป็นรูปแบบสไลด์นะครับ ให้เป็นรูปแบบสไลด์ เวลาเราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาเปิดเพื่อนำเสนอแล้วเราก็มากดปุ่มนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็น เค้าโครง นะครับ เค้าโครงอยู่ทางด้านล่างครับ เค้าโครงตัวนี้นะครับเราลอง กดเข้าไปดูนะครับ เห็นไหมครับ เลื่อนได้ครับเลื่อนขึ้นลงได้ก็จะมีสไลด์ชื่อเรื่องชื่อเรื่องและเนื้อหา เอ่อ ส่วนหัว ส่วนหัวของส่วนนะครับเนื้อหาสองส่วน เราทำการทดลองกดดูนะครับ ทดลองกดดูเห็นไหมครับ มัน พื้นที่การ ทำงานของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยเมื่อเรากดเลือกนะครับนักเรียนลองกดเลือกดูนะครับ อลองกดดูปั๊บเห็นไหมครับมันก็จะเปลี่ยนตามที่เราเลือกนะครับ เปลี่ยนตามที่เราเลือก นะครับ อันนี้ก็ ข้ามไปก่อนนะครับ ทีนี้ต่อไป กดแบ็กกลับนะครับ ต่อตัวต่อไปเครื่องมือตัวต่อไปก็คือ ตัวนี้ นะครับ ก็คือไว้ใส่บทสนทนานะครับ ไว้ใส่บทสนทนา ตัวต่อไปก็คือ เอาไว้แทรกตาราง นะครับ เวลาเราจะทำตารางนะครับเอาไว้แทรกตาราง ครับมาดูตัวต่อไปนะครับก็คือ การที่เราจะใส่รูปภาพ นะครับใส่รูปภาพ ใส่รูปภาพต่างๆนะครับเราลองกดเข้าไปดูนะครับ กดเข้าไปดูเขา <coughs> มันก็จะ มีให้เราเลือกว่าเราจะใส่รูปภาพรูปภาพนี้จากในเครื่องในเครื่องของเรานะครับหรือจาก ใน ข้างนอกนะครับในไดร์ข้างนอกก็แล้วแต่นะครับ นะครับเดี๋ยวข้ามไปก่อนนะครับ ต่อไป ต่อไป ก็คือ จะใส่พวก สัญลักษณ์รูปทรงต่างๆรูปเส้นต่างๆนะครับเอาลองกดเข้าไปดูนะครับ เห็นไหมครับเลื่อนขึ้นลงดู รูปทรงสามเหลี่ยมเส้นลูกศร รูปสี่เหลี่ยมเลขาคณิตต่างๆแปดเหลี่ยมอะไรมีเยอะแยะเลยตรงนี้ นะครับ เอ่อเห็นไหมครับ เราเอาเอามือเลื่อนดูนะครับเห็นไหมเป็นรูปดาวอะไรเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ สี ที่มันเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ เวลาเราทำงานเราไม่ชอบสีสีเดิมๆมันจะเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้แต่ถ้าเรา เอ่อจะเปลี่ยนสีเป็นสีอื่นก็ได้เป็นสีเหลืองสีเขียวก็แล้วแต่เรานะครับใน การทำงานของเรานะครับ เอาลองกดแบ็กกลับดูก่อนเอาทีนี้ นะครับตัวต่อไป ก็คือ ตัว A ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ก็เป็นการใส่ข้อความนะครับ ใส่ข้อความนะครับ ตัวต่อไปนะครับ แถบนี้เราสามารถเลื่อนได้นะครับ เลื่อนซ้ายขวาได้นะครับ ถ้าเราตัวต่อไปก็คือเห็นรูปกล้องถ่ายรูปไหมครับ ถ้าเราจะเอากล้องถ่ายรูปมาก็ได้นะครับ ถ่ายรูปเรานะครับ และตัวสุดท้ายเลย ถ้าเกิดเราทำงานผิดพลาดไปนะครับ เรากดย้อนกลับ เรากดย้อนกลับ จะสังเกตนะครับ มีทั้งบนและด้านล่างนะครับ <coughs> ปุ่มย้อนกลับแก้ไขนะครับ นี่ครูอธิบายแบบคร่าวๆนะครับ นี่ก็คือเครื่องมือนะครับในการใช้โปรแกรม PowerPoint นะครับ อ่า อีกตัวหนึ่งนะครับ เวลาสมมุติว่าเราทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำงานเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราต้องบันทึกใช่ไหมครับ ต้องบันทึกเก็บชิ้นงานไว้นะครับ ให้เราไปที่สามเหลี่ยม เอ่อ จุดสามจุดนี้นะครับ สามจุดข้างบนนะครับ ลองกดไปดูนะครับ มันจะมีให้มีคำสั่งสไลด์ใหม่ เอ่อ บันทึกย่อแชร์ เราจะไปแชร์ให้คนอื่นก็ได้ กดบันทึก แล้วก็บันทึกเป็น แล้วก็ประวัติการทำงานของเรา บันทึกกับบันทึกเป็นมันแตกต่างกันยังไง กรณีที่เราทำงานขึ้นมาใหม่นะครับ ทำงานขึ้นมา เอ่อ ขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ให้เราไปกดบันทึกเป็นนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ แต่ถ้าเราเปิดงานเก่าขึ้นมา แล้วก็ทำงานต่อเนื่องนะครับ ให้เรากดบันทึกนะครับ แต่จริงๆก็กดบันทึกได้นะครับ งานใหม่กดบันทึกเป็น ส่วนงานเก่าแล้วทำต่อเนื่องนะครับ ให้เรากดบันทึกไปนะครับ ปุ่มต่อไปก็คือการเพิ่มสไลด์นะครับ ก็จะมีบวกบวกอยู่ใช่ไหมครับ ณ ตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งสไลด์นะครับ แต่ถ้าเราจะเพิ่มนะครับ เรากดบวกเพิ่มดูนะครับ มันจะเพิ่มเป็นสองสไลด์แล้วนะครับ ถ้าเราลบเราต้องการจะลบทำยังไง ถ้าเรากดแบบพัดเยอะๆเลย ถ้าเราจะลบ ให้เรากดให้เราเอานิ้วนะครับ ไปกดที่สไลด์ที่เราต้องการจะลบนะครับ อันนี้คงมีอยู่สามสไลด์ใช่ไหมครับ หนึ่ง สอง สาม ครูจะลบสไลด์ที่สอง ครูเอานิ้ว ไปกดแช่นะครับ ไปกดแช่เลย มันจะมีเมนูคำสั่งขึ้นมา ก็กดคำว่าลบ เท่านี้เองนะครับ เอา
ครับนักเรียนครับ ที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับบน หน้าจอนะครับ นั่นคือส่วนประกอบของโปรแกรมนะครับ หรือว่าแอปพลิเคชันของ PowerPoint นะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ เราจะมา เริ่มการใช้งานนะครับ มาลองหัดทำงานนำเสนอกันนะครับ โดยโปรแกรม PowerPoint นี่แหละครับ ใช้กันจริงๆเลยนะครับว่าเป็นยังไงการใช้งานเป็นยังไงบ้าง มันจะยากยุ่งยากขนาดไหน นะครับ คลิปนี้ไม่มีงานให้นักเรียนทำนะครับ ไม่มีงานให้นักเรียนทำเพียงแต่ว่าถ้านักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจส่วนไหน ไม่เข้าใจส่วนประกอบตรงไหนนะครับ ในเนื้อหาคลิปนี้นะครับ นักเรียนสามารถย้อนคลิปกลับไปดูใหม่ได้นะครับ ย้อนคลิปกลับไปดูใหม่เพื่อ ความมั่นใจนะครับ เอาละครับ และในสำหรับในคลิปนี้นะครับครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ